นี่ เราจะไปฟรีหรือไม่ฟรีอ่ะ
ขับต่อไปบนถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
ถ้าฟรีมันต้องไปไกลแน่ๆเลยนี่เอาจอดตรงนี้ต้องเดินไกลไปขี่ไปรถน้องน่ะ
ไปมองใกล้ๆตอนนี้กำลังจะไปสกายวอล์คค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเราไปเชียงคานขึ้นภูทอกเมื่อกี้นี่นะ
จากสกายวอล์กเป็นแกงคุดคู่ผู้ทอกอยู่ใกล้ๆกันเนาะบ่ไกลกันเท่าใดเนาะ ขนมจีนยายคำข้าวราดแกง สกายวอล์กข้างในสิบ่ทางเทิงหมดติ
แม่นต้องมีรถเพิ่นมีรถบริการ
ที่จอดรถสกาย
โอ้เขาต้องขึ้นรถเพิ่นไป
แม่นถ้าต้องขึ้นรถเพิ่นไป
ที่จอดรถที่จอดรถ
ที่จอดรถสกายวอล์กฟรีแปลว่าเขาต้องจอดรถแถวนี้แหละค่ะ แล้วก็ขึ้นรถของเพิ่นขึ้นไปข้างบนอีก สิพาไปเที่ยวสกายวอล์ก ก่อนซื้อตั๋วต้องแสดงบัตร ที่เราฉีดวัคซีนหมอพร้อมเรียบร้อยในแอปหมอพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะเขาจังได้ไปซื้อบัตรได้ค่ะ
จับล้างเลย
ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปสกายวอล์คค่ะ หลังจากซื้อตั๋วเขาก็จะมีว่า จะไปเบิ่งช้างบ่ถ้าไปเบิ่งช้างกะ
โอ้สวยใช่ไหมข้างหลังน้ำเจ๊ ว้า
80 บาท ถ้าบ่ไปกะ 60แล้วเพิ่นก็สิมีตั๋วรถตั๋วช้างให้ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ใส่วิน แล้วก็ได้เกือบฟรีนะคะ
อันสิหันไปได้บ่ล่ะคือย่านตกรถแท้ เอาล่ะหันหน้าใส่น้องก่อน
เอา สู้ตายเพื่อการไล่สด
โอ้ยอย่ามาไหวดอกถ่ายเพิ่นน้ำก่อน พอหันหน้ามาสิถ่ายเอา ตอนนี้กำลังขึ้นไปข้างบนนะคะ จุดจอดรถจะตรงที่พระใหญ่ ภูคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสานค่ะ ถ่ายสาวสาวๆกันค่ะ นรัตนรัต สกายวอล์คเชียงคาน เดินมาสักพักก็สิมาฮอดกระจกแล้วค่ะ กระจกแล้วนะคะ อ๋อ ตรงที่รองเท้ามันจะมีกันลื่น ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ แต่แบบว่าไม่เสียวเลยอ่ะ
จะบอกว่าหม่องนี้เป็นกระจกค่ะ ที่จริงถ้านั่นเพิ่นก็สิย่างไปปกติเนาะ แต่ความรู้สึกของยายกิจ จะเดินตามคานค่ะ <laughs> บ่กล้าเดินกระจกย้าน <laughs> ก็ย้านแฮง <laughs> โอ้ย ที่จริงเพิ่นก็ปลอดภัยกันหมดล่ะค่ะ แต่ในความรู้สึกแนมไปก็อยากย่างแต่นำคาน <laughs> เฟียลาวไป <laughs> ป้าดา ย้านแฮงเฟียลาวไป <laughs> ก็ย่างนำคานไป <laughs> เฟียลาวตัวย้านเนาะ ที่จริงก็บ่รู้สิซอยได้ แต่ว่าย่างอยู่หม่องกระจกนี่ เอามือจองราวไว้พร้อมย้าน <laughs> โอ้ย บ่ว่าแต่เพิ่นแต่โตแล้ว ผู้ใดก็ย่างนำคานหมดแล้ววะ <laughs> ไปเด้ อยู่หม่องกระจกนะ เอามือเก่งไว้อย่างดีเด้ ย้าน <laughs> เฟีย อันดึงอันนี้สุดฤทธิ์ <laughs> ดึงราว นะคะ จะบอกว่าตอนเดินนะ ไปยืนแต่นำคานค่ะ บ่กล้ายืนอยู่หม่องกระจกย้าน